สวัสดี Pioneer ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับ นะซึ่งมีการอัปเดตนะครับจาก Pi Core Team นะครับที่หน้าแอป Pi ของ ผู้บุกเบิกนะครับทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ นะก็มีการ อัปเดตนะครับ Ecosystem นะ Ecosystem Announcement นะครับ 5.14.25 นะครับ นะมาดูกันครับว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ มีการประกาศจาก Pi Core Team นะครับ Pi Core Team วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นะครับ เวลา 6 นาฬิกานะครับตรง 6 นาฬิกาตรงตอนเช้าเลยนะครับ ก็มีการแจ้งจาก Pi Core Team ว่า จะมีการประกาศเกี่ยวกับระบบนิเวศของ Pi นะครับในวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมนะครับ ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป Core Team ประกาศแบบสั้นๆนะครับนะให้ Pioneer ทั่วโลกได้รอติดตามข่าวสารกันนะครับ เกี่ยวกับการประกาศ Ecosystem นะครับนะหรือว่าระบบนิเวศของ Pi นะในวันที่ 14 ที่จะถึงนี้นะครับ นะก็ประกาศวันที่ 8 นะครับ แล้วก็ นะรอวันที่ 14 นะก็อีกประมาณ 6 วันนะครับ นะอีกประมาณ 6 วันนะก็จะมีการประกาศ นะดังนั้นก็เรามารอติดตามข่าวสารกันนะครับ นะแล้วก็จากที่ผมสังเกตนะครับนะ วันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ผมถ่ายวิดีโอวันนี้วันที่ 9 นะครับ นะวันที่ 9 ตอนนี้ก็ ตี 5นะตอนนี้ตี 5:30 นาทีนะครับนะเดี๋ยวไปดู ราคาเหรียญพายบนกระดานกันครับ หลังจากมีประกาศนี้ออกมานะครับ นะก็ประกาศวันที่ 8 นะครับ เวลา 6 นาฬิกา ผมก็ได้วิเคราะห์ดูคร่าวๆนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูที่กระดานเทรดกันนะครับ นี่นะครับ บนกระดานเทรดนะครับที่ ดูที่ 1 ชั่วโมงนะครับ นะที่ 1 ชั่วโมง นี่นะครับ ตอนนี้ก็ผมถ่ายวิดีโออยู่ในวันที่ 9 นะครับ นะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไล่มาให้ดูนะครับว่ามีกราฟดีดขึ้นตรงนี้นะครับ นะแล้วก็กราฟดีดขึ้นเนี่ยในช่วงเวลาไหนนะ การอัปเดตนะครับอัปเดตในเวลา 6 นาฬิกาของเมื่อวานนะครับ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ท่านดูตรงนี้นะครับ ดูที่ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ 9 เดือน 5 นะครับ ตอนนี้ก็ตี 5นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขยับมาทีละเส้นนะครับ ขยับมาทีละเส้น แล้วก็มาดูว่าตรงที่ดีดขึ้นเนี่ย มันตรงช่วงเวลาไหนนะครับ ดู อันนี้ก็ ตี 5นะครับ ตี 4ตี 3ตี 2ของวันที่ 9 นะครับ นะตี 1ของวันที่ 9 แล้วก็เที่ยงคืนของวันที่ 9 นะ วันที่ 8 นะครับ เวลา 5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ก็ไล่มานะ แล้วก็นี่ครับ มาดูช่วงจังหวะที่ราคาเหรียญพายพุ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ 10 โมงเช้าของวันที่ 8 นะครับ 10 โมงเช้าแล้วก็ 9 โมงเช้า 8 โมงเช้า 7 โมงเช้า นี่ครับ นะ 7 โมงเช้าของวันที่ 8 นะครับ นะนี่คือมีการอัปเดตนะครับ มีการอัปเดตในเวลา 6 โมงเช้า นะ อัปเดตในเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 8 แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ชั่วโมงถัดมา ก็มีการพุ่งขึ้นนะครับของราคาเหรียญพาย นะ แล้วก็อีกชั่วโมงถัดมาก็พุ่งขึ้นอีกนะครับ 4 ชั่วโมงซ้อนเลยนะครับ 4 ชั่วโมงติดเลย นะ ตรงนี้ก็เป็นการพุ่งขึ้นของราคาเหรียญพายหลังจาก มีการประกาศ นะครับ หลังจากมีการประกาศ นี่ครับ Ecosystem นะ ตอนเวลา 6 โมงเช้าของวันที่ 8 6 โมงเช้าของวันที่ 8 มีการประกาศ นี้ออกมานะครับ หลังจากนั้น ก็ 1 ชั่วโมงถัดมานะครับนะในชั่วโมงถัดมา ก็มีการ ดีดตัวขึ้น นะของราคาเหรียญพาย นะเพราะฉะนั้นนะครับก็ นั่นหมายถึงว่าการประกาศของ Pi Core Team ทุกๆ ครั้งที่หน้าแอปนะครับนะก็จะมีการ มีผลนะครับต่อราคาของเหรียญพายนะที่จะดีดขึ้น เท่าที่ผมสังเกตนะครับทุกครั้งนะทุกครั้งหรือว่าทุกวันที่มีการอัปเดตที่หน้าแอปพาย นะแล้วเราเข้ามาดู ราคานะครับของเหรียญพายบนกระดาน นะทุกครั้งเลยนะครับจะมีการ ดีดขึ้นนะมีการอัพขึ้นของราคาเหรียญพายทุกครั้ง นะแต่เมื่อขึ้นไปแล้วก็มีการ ลงกลับ นะแล้วก็ขึ้นกลับแล้วก็เป็นกราฟปกตินะครับนะของ นะของราคาเหรียญนะบนกระดานเทรดนะครับ นะแต่ทุกครั้งที่มีการประกาศหรืออัปเดตที่หน้าแอป Pi เนี่ยนะครับนะก็จะมีการดีดขึ้นของราคาทุกครั้งเท่าที่ผมสังเกตที่ผ่านมานะครับ หลังจากเหรียญ พายเปิดตัว Open Mainnet นะแล้วก็ขึ้นบนกระดาน เทรดนะครับนะก็จะมีการอัปเดต นะต่อมาแล้วก็มีการ ราคาของเหรียญพายก็มี นะพุ่งขึ้นนะขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ ให้กำลังใจนะครับ Pioneer ทุกท่านนะครับที่กำลังขุดอยู่ นะก็อาจจะ อยู่ในช่วง นะครับ ของการ เพิ่งเริ่มต้นนะ Open Mainnet เปิดตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ Ecosystem หรือว่าระบบนิเวศของ Pi นะครับ อันนี้ นะถือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับนะดังนั้นเราก็ต้อง ช่วยกันนะครับในส่วนของเรื่องของระบบนิเวศของ Pi แล้วก็ตอนนี้ก็ รอติดตามกันนะครับในอีก 4-5 วันข้างหน้านะจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับ Ecosystem ของ Pi นะตามประกาศของ Pi Core Team นะครับในวันที่ 14 นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับนะผมก็จะ มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Pi Network ให้ทุกท่านนะได้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ